สวัสดีครับ TM ขายที่ดินพาทุกท่านเยี่ยมชมที่ดิน วันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ตรงที่ผมยืนอยู่นี่คือถนนหมายเลข 346 ปทุมธานีบางเลน ท่านใดที่ขับรถมาจากตัวอำเภอบางเลน ท่านเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงถนนเส้นนี้ เป็นถนนโครงการในหมู่บ้าน บ้านอ่าวอำเภอบางเลน จากตรงนี้เข้าไปหาหน้าที่ดินมีระยะทางประมาณ 1 กม.ทางเข้าไปเป็นถนนลาดยางกว้าง 6 เมตร รายละเอียดของที่ดินจะเป็นอย่างไรไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยครับ ท่านใดที่ขับรถจากปากซอยเข้ามา เพื่อจะมาเยี่ยมชมที่ดินให้ท่านเลี้ยวด้านขวามือ จากตรงนี้ไปยังหน้าที่ดินมีระยะประมาณ 30 เมตร ที่ดินอยู่ฝั่งซ้ายมือ พิกัดที่ดินตั้งอยู่ถนนบ้านอ่าว ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม จากแนวที่ดินจะเริ่มต้นจากเสาต้นนี้นะครับ ที่ดินมีหน้ากว้าง 57 เมตร ลึก 122 เมตร ที่ดินมีเนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 34 ตารางวา หรือ 1,734 ตารางวา บริบทที่ดินเป็นที่ดินถมแล้วประมาณ 2 ไร่ ถมด้วยทรายอัดแน่นทั้งแผ่น ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินซื้อไว้เพื่อสร้างโกดังสร้างโรงงาน รูปทรงสวยสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าที่ดินมีป้ายติดไว้ ราคาขาย 3,749 บาทต่อตารางวา ทั้งแปลง 6,500,000 บาท โฉนดพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่ง จากหน้าที่ดินมีระบบไฟฟ้าระบบประปาผ่านเรียบร้อย ที่ดินมีการสอบเขตวางหมุดเพื่อให้ท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่ดิน ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสร้างโรงงาน ที่ดินสร้างโกดัง หรือลงทุนในธุรกิจที่ดิน ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงที่น่าสนใจ พื้นที่ใกล้เคียงทางเข้ามายังมีบริษัทหลายๆบริษัทตั้งอยู่ในถนนเส้นเดียวกัน จากด้านข้างของที่ดินยังเป็นไร่นาสวนเกษตรของชาวบ้าน ที่ดินนะครับมีการสอบเขตเพื่อให้ท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมที่ดินได้เห็น พาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมที่ดินเพื่อได้เห็นหมุดด้านหลังนะครับพร้อมๆกันอย่างชัดเจน จากพื้นที่ด้านหลังเนี่ยยังเป็นไร่นาสวนเกษตรของชาวบ้านกำลังเขียวชอุ่มรอวันเก็บเกี่ยว ด้านหลังมีหมุดมีเขตให้เห็นทั้งสองด้าน ที่ดินยังตั้งอยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้ความเจริญ สามารถเลือกเดินทางไปยังสถานที่ จากตัวอำเภอบางเลนมายังหน้าที่ดินมีระยะทางประมาณ 4 กม.จากถนน 340 แยกนพวงศ์มาถึงหน้าที่ดินมีระยะทางประมาณ 20 กม.จากหน้าที่ดินไปยังพื้นที่ใกล้เคียง เทสโก้โลตัสบางเลน 4 กม.โรงพยาบาลบางเลน 4.7 กม.
องค์การบริหารส่วนตำบลบางภาชี 5.1 กม สถานีตำรวจภูธรอำเภอบางเลน 5.8 กม ตลาดน้ำไซน้อย 15 กม วัดไผ่ลงบัว 20 กม ท่านใดสนใจที่ดินท่านสามารถเข้าไปติดตามในช่อง YouTube TM ขายที่ดิน เพจ TM ขายที่ดิน มีที่ดินให้ท่านเลือกหลายแปลงหลายโซน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ท่านใดสนใจที่ดินสอบถามได้ที่ 0870168991 และ ID 5959TWE YouTube TM ขายที่ดิน เพจ TM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ